อภิชาติอ่ะมังกรเหล็กนะขออภัยก็นี่แหละครับเป็นคู่มวยที่ต้องบอกว่าอัดแน่นนะครับรวมถึงทีมงาน คุณภาพจะยกกันไปที่นั่นด้วยครับวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้มึงลี
เรียกว่าจะไปกันล่วงหน้าเลยนะครับไปตะลุยกันให้มหาสารคามนี่สะเทือนเลยครับ อ่ะมาดูกันนะครับคู่นี้นะครับรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอย ก็เป็นชนะศึกนะครับ มาดูว่าเดชบุรีรัมย์เด็กอีสานแต่ไปอยู่ใต้นะ
ครับ
ความแข็งแรงความแข็งแกร่งจะเริ่มจะบวกกันหนักๆแล้วนะครับนี่เพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ มาดูกันนะครับเขาบอกว่าฝ่ายแดง
โอ้
เดชบุรีรัมย์นั้นถึงแม้ว่าจะเพิ่งเข้ากรุงนะครับแต่กระดูกกระเดี่ยวก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
ถีบไว้ก่อนครับ ลูกถีบยาวๆเลยครับ เป็นเป็นสองนักชกที่ดูว่า รูปร่างหน่วยก้านนี่ รูปร่างดีทั้งครับ หมัด ซ้ายเตะขวาเจาะล่าง ขยับเข้ามาต่อยคืนครับ
ดูว่าอาศัยจังหวะหลากหลายชกในเกมตั้งรับนะครับ ชนะศึกมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เกี่ยวได้โอ้โหจะเททิ้งแต่ไม่ล้มนะครับเอาเดชบุรีรัมย์ก็ยังคงเดินหน้าตลอดนะครับมีเจาะ ยางแรงๆเหมือนกันโอ้ยซ้ายซ้ายโอ้สวยนะครับ
โอ้ ซ้ายตีนหน้าครับเตะได้น่าตกใจโอ้ศอกซ้ายนี่ เขาเรียกว่าประเคนเข้าไปได้น่าตกใจครับ ดีว่าชนะศึกนี่ไม่ตกใจครับค่อยๆฉากหนีออกมาแล้วก็รัดกุมครับตอนนี้ในช่วงปลายยกแรกครับเหลืออีกห้าวินาที ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนครับสัญญาณเดือดก็ว่ายกหน้าอย่าเผลอ
การชกน่าจะเร้าใจแน่ชนะศึกเริ่มจะเดินเบียดเหมือนกันวงในโอ้เป้าในแล้วก็ตีได้แรงๆมาดูนะครับ
โอ้ อื
เดชบุรีรัมย์ก็พยายามจะขวางจะแทงสู้ครับ
ม แม่ยกนี้ชนะศึกเปิดเกมแล้วครับไม่สนครับท้าชนเลยครับ
ยกที่แล้วเขาถอยนะ
อ่าเหมือนทีมงานบอกว่ายกนี้มึงไม่ต้องถอยแล้วนะถอยมากเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาได้ใจยกนี้เลยเดินใส่เลยครับทางด้านของชนะศึกเอาเดี๋ยวดูพละกำลังเสียสีไปแล้วระยะทางห้ายกจะเป็นยังไงครับคุณเอก
ยกนี้เดินละ อ้าวเดี๋ยวดูครับตอนนี้ลมลันพันตูอยู่ที่วงในครับ มาดูเข่าแหลมๆครับมีศอกสลับด้วย หมัดซ้ายเตะขวาครับแหมจังหวะป้ายแล้วนี่ครับป้ายออกข้างมีต่อยมีเตะแล้วถีบไว้ครับ ส่วนชนะศึกครับถึงตัวครับถึงตัวครับพยายามสอดในไล่แขนครับเสียบยัดเข้าไป
โอ้
โอ้โหแต่โดนโดนคืนมาดูครับ
โอ้ย
โดนโอ้
บังลี บังลีหายไปไหน
มาหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับต่างฝ่ายก็ถือว่าต่างโดนแรงๆด้วยกันเอาทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งศอกเข่าเบียดเข้าไปชนะศึกโดนไปเยอะนะครับชุดนี้แต่ก็ยังคงเบียดตลอดได้ลุ้นได้เชียร์กันสนั่นแน่เลยครับมวยคู่นี้
โอ้โห เอาดี เทียบโอ้ ดูครับจังหวะนี้ครับไม่มีใครยอมโอ้ยฟันโอ้ยดอกเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห สับศอกเข้าไปครับ
โอ้ทีต่อทีแดงกันหนักอ่ะ
สุดตามศอกเลยครับนี่ครับ
เออ
โอ้โหยกนี้เปลี่ยนแผนเปิดเกมกลับกลายเป็นว่าโดนเข้าไปครับเอาแล้วครับนับแปดรอดไม่รอดก้านคอจบเกมครับจบยกสองครับโอ้โห หนึ่งนาทีสามสิบสามวินาทีรวดเร็วทันใจครับคุณเอกชุมพร
มาเดินเข้าหาเขาครับหมายยกนี้แต่นี่ครับโอ้โดน